ขายอาหารตามสั่งทุกวันนี้จะมัวรอแต่รายได้จากขายอาหารตามสั่งไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ ลูกค้าเอาอะไรมาให้ทำก็ต้องทำวันนี้เอาปีกไก่มาให้เราทอดน้ำปลา เดี๋ยวเราจะล้างปีกไก่ของลูกค้าสักสองรอบนะครับ หลังจากนั้นก็พักให้สะเด็ดน้ำสักห้านาทีครับก่อนที่เราจะมาหมักกัน ในส่วนของเครื่องปรุงนะผมจะใส่แค่สองอย่างนะครับมีน้ำปลาดีกับผงปรุงรสหมู หนึ่ง สอง สาม น้ำปลาดีสามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหมูหนึ่งช้อนโต๊ะ
ไป
แล้วก็พริกไทยป่นเล็กน้อยครับ
กินปลาร้า
ส่วนนี้ลูกค้าขอออกเค็มนิดหน่อย หลังจากนั้นก็หมักให้เข้ากันสักสิบนาที พักไว้สักยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทอดกัน หลังจากที่เราหมักมาได้ยี่สิบนาทีพอดีพอดีก็เปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปรอได้เลยครับ กะให้น้ำมันของเราท่วมไก่เล็กน้อย หลังจากที่น้ำมันเราร้อนได้ที่ก็ทยอยใส่ไก่ของเราลงไปได้เลยครับ
ใช่
ยุ้งตักไปถ้วยยุ้งตัก
โอ้ยกูทำแล้วอ่ะ
ต้องทำ ที่เราทอดมาได้ประมาณสิบนาทีครับไก่ของเราก็เริ่มเหลืองแล้ว อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องคนตลอดเวลา เอาแค่ไม่ให้ไก่ติดก้นกระทะก็พอ
ต้องเครื่องแบบไหนลง
หลังจากที่ทอดมาได้ประมาณยี่สิบนาทีก็จะได้เหลืองสวยประมาณนี้ครับถ้าพอแล้วก็ตักขึ้นได้เลยแต่ผมจะขออีกสักหน่อยนึงอีกสักหนึ่งนาที เอาเหลืองๆให้ลูกค้าเลย
สี่ร้อยสิบเก้าบาท
เดี๋ยวอีกสักสองนาทีตักขึ้นได้เลยครับ โอเคครับผมจะพอแค่นี้แหละแล้วก็หนึ่งนาทีสุดท้ายเร่งไฟให้แรงเลยเพื่อรีดน้ำมันออกนะครับแล้วก็จะพักไว้สักสองนาทีก่อนที่จะจัดเสิร์ฟให้ลูกค้า
อ่าอะไรเหรอ หน้าเฟซมันมันไม่ไม่
เรียบร้อยครับ ปีกไก่ทอดน้ำปลาหอมๆพร้อมเสิร์ฟ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนกันนะครับ